คุณผู้ชมเคยเดินอยู่ในที่สาธารณะแล้วเจออะไรแปลกๆจนต้องหันหลังกลับไปมองซ้ำกันบ้างไหมครับบางคนเนี่ยทำพฤติกรรมที่ทั้งงงทั้งฮาหรือบางทีก็ชวนขนลุกจนเรานั้นคิดว่านี่มันคือเรื่องจริงหรือแค่ฉากในหนังซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการกระทำสุดพิลึกในที่สาธารณะที่กล้องจับภาพเอาไว้ได้ที่ต้องรับรองเลยนะครับว่าในแต่ละคนนั้นจะทำให้คุณทั้งหัวเราะและสงสัยว่าบุคคลในภาพเหล่านี้เขากำลังคิดอะไรอยู่แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ชายในชุดสูทกับประตูอัตโนมัติ ในวันธรรมดาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งชายในชุดสูทเดินมาหยุดตรงหน้าประตูอัตโนมัติเขานะครับไม่เดินเข้าไปในทันทีแต่กลับถอยหลังออกมาแล้วเดินเข้ามาใหม่อีกครั้งทำแบบนี้วนอยู่ซ้ำๆหลายรอบจนคนรอบข้างนั้นนะครับก็เริ่มหันมามองบางคนเนี่ยก็คิดว่าเขากำลังลังเลหรือรอใครสักคนแต่สีหน้าของเขานั้นกลับนิ่งเฉยและสายตาก็จับจ้องไปที่กรอบประตูเหมือนกำลังจะคำนวณอะไรบางอย่างและเมื่อเวลาผ่านไปสักพักเขาก็บ่นพึมพำว่าต้องหาจังหวะที่ใช่จากนั้นก็หยุดยืนตรงหายใจเข้าลึกๆเหมือนกำลังรวบรวมสมาธิและทันใดนั้นเองนะครับเขาก็พุ่งตัวผ่านประตูไปด้วยท่าคล้ายกับนักกีฬาที่ออกตัวจากจุดสตาร์ทจากนั้นก็เดินต่อไปอย่างปกติราวกับว่าสิ่งที่เขาทำเมื่อสักครู่นั้นเป็นเรื่องธรรมดาและไม่เคยเกิดขึ้นเลยซึ่งเสียงกระซิบรอบข้างนั้นนะครับก็ดังขึ้นว่าเขาเนี่ยทำบ้าอะไรของเขาบางคนนั้นก็หัวเราะบางคนก็ยืนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยนั้นก็หันหน้ามองไปมาแต่ก็ไม่มีใครเข้าไปถามเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเร็วมากจนทุกคนนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกแล้วข้อต่อไปอาจจะทำให้คุณนั้นยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ชายลึกลับกับบันไดเลื่อน บ่ายวันหนึ่งในห้างสรรพสินค้าผู้คนเดินขึ้นลงบันไดเลื่อนกันอย่างปกติแต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งในเสื้อฮู้ดสีดำเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าบันไดเลื่อนสีหน้าของเขานั้นนะครับดูจริงจังเหมือนกับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจเขายืนนิ่งอยู่สักครู่ก่อนที่จะก้าวเท้าขึ้นไปบนบันไดเลื่อนช้าๆแต่แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองนั้นไหลขึ้นไปตามบันไดเลื่อนเหมือนกับคนอื่นๆเขานั้นกลับเริ่มย่อตัวลงเล็กน้อยงอเข่าขยับแขนเหมือนกับกำลังเล่นเกมแอคชั่นจากนั้นก็ค่อยๆก้าวทีละก้าวอย่างระมัดระวังราวกับว่าถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจจะมีเลเซอร์ที่มองไม่เห็นพุ่งออกมาทำให้เขานั้นตกจากบันไดเลื่อนได้ซึ่งคนรอบข้างนะครับก็เริ่มสังเกตเห็นและหันมามองเป็นสายตาเดียวกันบางคนเริ่มขมวดคิ้วบางคนแอบหัวเราะเพราะดูเหมือนกับว่าชายคนนี้นะครับกำลังคิดว่าตัวเองอยู่ในภารกิจลับซึ่งเขานั้นก็เคลื่อนไหวไปตามจังหวะของบันไดเลื่อนอย่างช้าๆบางครั้งก็หยุดนิ่งเหมือนกับพยายามจะซ่อนตัวจากศัตรูที่ไม่มีอยู่จริงก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยความระมัดระวังสูงสุดพอใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของบันไดเลื่อนเขานั้นก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้โดยเขานั้นนะครับก็ได้พุ่งตัวออกจากบันไดเลื่อนอย่างรวดเร็วหมุนตัวหนึ่งรอบกลางอากาศเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครในหนังแอคชั่นก่อนที่เขานั้นนะครับจะตกลงสู่พื้นด้วยท่าที่ดูเหมือนกับว่าเป็นการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาหลายปี ทันทีที่เท้าของเขานั้นสัมผัสพื้น เขาก็หันซ้ายหันขวา เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย เหมือนกับว่าต้องการให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามมา จากนั้นก็เดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้ผู้คนที่ดูอยู่รอบข้างนะครับ ยืนงุนงงและก็ซุบซิบกันเบาๆว่า ชายคนนี้เขาต้องคิดว่าตัวเองเป็นสายลับแน่ๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าภารกิจลับของชายคนนี้ประหลาดแล้วแล้วก็รอจนกว่าคุณจะได้เห็นพฤติกรรมของคนในคลิปต่อไป ต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะทำให้คุณนั้นตั้งคำถามกับชีวิตมากยิ่งขึ้น คนที่เดินชนอากาศ ช่วงเย็นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ผู้คนกำลังเดินเล่น บางคนก็วิ่งออกกำลังกาย บรรยากาศดูปกติจนกระทั่งชายคนหนึ่งนะครับ ที่เดินเข้ามา เขาเนี่ยดูเหมือนกับคนทั่วไป แต่จู่ๆขณะที่กำลังเดินก้าวไปข้างหน้า เขานั้นกลับหยุดกระทันหัน ทำท่าตัวเอนถอยหลังเล็กน้อย ราวกับว่าเพิ่งชนเข้ากับกำแพงล่องหน จากนั้นนะครับเขาก็ยกมือขึ้นลูบกับอากาศตรงหน้า ราวกับว่ากำลังสำรวจสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เริ่มหันมามองด้วยความงงงวย บางคนนั้นนะครับก็พยายามมองตามเขานะครับว่าเขากำลังชนอะไรอยู่ แต่ก็ไม่เห็นสิ่งที่กีดขวางใดๆทั้งสิ้น ชายคนนั้นก็ยืนจ้องอยู่จุดเดิมอยู่สักพัก ก่อนที่จะลองยื่นมือออกไปข้างหน้าอีกครั้งนะครับ แล้วก็สะดุดเล็กน้อยเหมือนกับว่าสัมผัสโดนอะไรบางอย่าง จากนั้นเขาก็ขยับตัวไปทางด้านซ้าย ลองเอื้อมมือออกไปอีกข้าง แล้วก็พยักหน้ากับตัวเอง คล้ายกับว่าเขานั้นเจอทางผ่านแล้ว ก่อนที่จะเดินก้าวต่อไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งผู้คนรอบข้างนั้นนะครับก็เริ่มหันมาสบตากัน บางคนก็กระซิบว่าเขากำลังเล่นอะไรอยู่ บางคนนั้นก็ถึงกับเดินไปตรงจุดที่เขาหยุดอยู่เมื่อกี้ แล้วก็ยื่นมือออกไปข้างหน้า แต่แน่นอนนะครับว่ามันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ในขณะที่ทุกคนยังคงสงสัยและพูดคุยกัน ชายคนนั้นก็ได้เดินหายไปท่ามกลางฝูงชน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่านี่เนี่ยมันแปลกแล้ว ข้อต่อไปอาจจะทำให้คุณนั้นต้องตั้งคำถามกับโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น คนที่โบกแท็กซี่ให้ตัวเอง ช่วงค่ำบนฟุตบาทข้างถนน แสงไฟจากรถที่แล่นผ่านส่องสะท้อนกับพื้นถนนที่เปียกฝน ผู้คนนะครับกำลังยืนรอรถแท็กซี่กันตามปกติ แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาดูเหมือนกับว่าเพิ่งจะเลิกงาน ชายคนนี้นะครับก็ได้ยืนอยู่ริมถนน มองซ้ายมองขวา แล้วจู่ๆก็ยกมือขึ้นโบกแท็กซี่ด้วยท่าทีที่มั่นใจ รถแท็กซี่คันหนึ่งก็ได้ชะลอความเร็วลง เหมือนกับว่าจะจอดรับ แต่ก่อนที่จะจอดสนิท ชายคนนั้นนะครับกลับลดมือลงแล้วก็ส่ายหัวเบาๆ ราวกับเขาจะบอกว่าไม่ใช่คันนี้ คนขับรถแท็กซี่นะครับก็ทำหน้างงก่อนที่จะขับผ่านไป แต่ชายคนนี้นั้นนะครับก็ยังไม่ได้แสดงความรู้สึกผิดหวังแต่อย่างใด เขานั้นกลับยืนต่อไปก่อนที่จะโบกแท็กซี่อีกคัน แต่พอคนขับรถคันนั้นนะครับจอดสนิทเขาก็ได้ทำแบบเดิมลดมือลงแล้วก็ปฏิเสธรถคันนั้น คนที่ยืนรอรถแท็กซี่อยู่ใกล้ๆก็เริ่มสังเกตและหันมามองที่ชายคนนี้ ซึ่งพวกเขานั้นนะครับก็งุนงงและสงสัยว่าเขาโบกแท็กซี่ทำไมถ้าเกิดไม่ขึ้นรถ ซึ่งชายคนนั้นก็ยังคงทำแบบเดิมซ้ำๆอยู่หลายครั้ง โบกรถแล้วก็ปฏิเสธ จนมีบางคนนั้นนะครับเริ่มหัวเราะออกมา เพราะมันดูเหมือนกับว่าเขากำลังคัดเลือกรถแท็กซี่ จนกระทั่งในที่สุดเขาก็ได้โบกรถแท็กซี่คันหนึ่ง แล้วพอรถจอดเขาก็ยิ้มพยักหน้า แล้วก็เปิดประตูขึ้นรถไปอย่างพอใจ ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นนะครับก็พากันหัวเราะและส่ายหน้า นี่มันเป็นแท็กซี่ออดิชั่นหรือไง แต่เชื่อเถอะนะครับว่าถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้พิลึกแล้ว พฤติกรรมของคนถัดไปนั้นอาจจะทำให้คุณต้องหันไปมองซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายผู้เฝ้ารอใครบางคนที่ไม่มีอยู่จริง เช้าวันหนึ่งที่สถานีรถไฟฟ้าผู้คนเดินขวักไขว่บางคนนั้นนะครับก็รีบบางคนก็ยืนรอขบวนรถอย่างใจเย็น แต่ท่ามกลางฝูงชนกลับมีชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่อย่างโดดเด่น มือข้างหนึ่งของเขานั้นถือโทรศัพท์แนบหู ส่วนอีกข้างหนึ่งนั้นนะครับก็ยื่นออกไปข้างหน้าเหมือนกับกำลังโบกมือให้ใครสักคน ชายคนนี้ได้ยิ้มให้กับอากาศราวกับว่าอีกฝ่ายนั้นนะครับกำลังเดินมาหาเขา บางครั้งเขาก็พยักหน้าเหมือนกับกำลังฟังใครพูดอยู่ทั้งที่ในมือไม่มีหูฟังแต่อย่างใด จากนั้นนะครับเขาก็ทำท่าที่จะเดินเข้าไปหาใครบางคน แต่แล้วก็ได้หยุดชะงักราวกับว่าเกิดความลังเล เมื่อเวลาผ่านไปนะครับไม่กี่วินาทีเขาก็ได้กลับไปยืนรออีกครั้ง สายตาของเขานั้นก็ยังคงจับจ้องไปที่ช่องว่างตรงหน้า เหมือนกับว่ามีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ซึ่งผู้โดยสารรอบข้างนั้นนะครับก็เริ่มสังเกตเห็นและหันไปมองเป็นระยะจากนั้นก็มีเสียงกระซิบขึ้นมาว่าเขากำลังรอใครอยู่ หรือว่าเขากำลังคุยกับใครสักคนที่มองไม่เห็น จนกระทั่งขบวนรถไฟเนี่ยได้มาถึง เขานั้นก็พยักหน้ากับอากาศตรงหน้า ยิ้มให้แล้วก็เดินขึ้นรถไฟไปอย่างมั่นใจ ราวกับว่าเขาเนี่ยเดินเข้าไปพร้อมกันกับใครบางคน และถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้หลอนและพิลึกแล้ว รอจนกว่าจะได้เจอคนต่อไป คุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าคนเราเนี่ยกำลังคิดอะไรกันอยู่ ชายในร้านอาหารที่กินข้าวล่องหน เย็นวันหนึ่งในร้านอาหาร ผู้คนกำลังนั่งรับประทานอาหารกันอย่างปกติ บางโต๊ะนั้นก็คุยกันเสียงดัง บางโต๊ะก็จ้องมือถือแบบไม่สนใจคนรอบข้าง แต่แล้วทุกสายตาก็เริ่มจับจ้องไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่คนเดียว โดยเขานั้นนะครับสั่งข้าวหนึ่งจานพร้อมกับกับข้าวอีกหลายอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเยอะเกินไปสำหรับการกินคนเดียวพอพนักงานนำข้าวมาเสิร์ฟ ชายคนนั้นก็ตักข้าวขึ้นมากิน แต่แทนที่ชายคนนั้นจะตักข้าวจากจานตรงหน้า เขากลับเอื้อมตะเกียบไปคีบกับอะไรบางอย่างกลางอากาศจากโต๊ะข้างๆ แล้วก็ค่อยๆนำเข้าปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ทุกการเคลื่อนไหวของเขานะครับจริงจังมาก ราวกับว่ามันมีอยู่จริง บางครั้งนะครับเขาก็พยักหน้าเหมือนกับว่ากำลังพอใจในรสชาติของอาหาร หรือในบางครั้งเขาก็กวักมือให้กับพนักงานเหมือนจะขออะไรเพิ่มซึ่งคนในร้านนั้นก็เริ่มสังเกตเห็นและซุบซิบกัน นั่นเขากำลังทำอะไร หรือว่ามีบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ซึ่งแม้แต่พนักงานนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ยังแอบเหลือบตามองเป็นระยะระยะ บางคนนั้นก็ถึงกับต้องหันไปดูเมนูนะครับว่ามีอาหารล่องหนให้สั่งหรือเปล่า หลังจากที่ผ่านไปสักพัก ชายคนนั้นก็ยกมือขึ้นเรียกพนักงานเช็คบิล เขาจ่ายเงินครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์ และก่อนที่จะลุกออกจากร้านอาหารไป เขาก็ได้หันไปพูดกับที่นั่งข้างๆว่าอิ่มแล้วใช่ไหม งั้นเราไปกันเถอะ ซึ่งบรรยากาศในร้านนั้นนะครับ หลังจากที่ชายคนนี้พูดแบบนี้ มันก็เงียบกริบไปทุกคนเลย เพราะสายตาของทุกคนนั้นก็มองตามเขาเดินออกไป ทิ้งไว้เพียงแค่คำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ถ้าคุณคิดว่านี่มันคือที่สุดของความพิลึกแล้วนะครับ เรื่องต่อไปนั้นจะทำให้คุณเนี่ยถึงกับต้องหันไปมองสองรอบกันเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มันคือที่สุดของความพิลึกสำหรับคุณแล้ว ต้องบอกเลยว่าเรื่องต่อไปมันจะทำให้คุณเนี่ยถึงกับต้องหันไปมองสองรอบกันเลยทีเดียว คนที่พยายามเดินสวนทางกับทางเลื่อน บ่ายวันหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้า ผู้คนกำลังเดินขึ้นลงบันไดเลื่อนกันตามปกติ แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ปลายบันไดเลื่อนด้วยท่าทีที่จริงจัง สายตาของเขานั้นจับจ้องไปที่บันไดเลื่อนขาลง ราวกับว่ามันคือศัตรูตัวฉกาจของเขา และทันใดนั้นเองเขาก็ได้พุ่งตัวขึ้นไปบนบันไดเลื่อนขาลง พร้อมกับออกแรงก้าวเท้าสวนทางขึ้นกับบันไดเลื่อนของบันได ทุกคนรอบข้างนั้นนะครับก็เริ่มหันมามองด้วยความสงสัย บางคนก็กระซิบว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ บางคนก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป เพราะดูเหมือนกับว่าชายคนนี้จะมีภารกิจลับบางอย่างที่จริงจังมาก เขาก้าวเร็วขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่ากำลังฝึกซ้อมหรือแข่งโอลิมปิก บางจังหวะนั้นก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับความเร็วของบันไดเลื่อน แต่แล้วเขาก็รวบรวมแรงทั้งหมดนะครับ และก็วิ่งเต็มสปีดเพื่อพาตัวเองนั้นไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ หลังจากความพยายามอันหนักหน่วงและเสียงเชียร์จากคนที่ยืนอยู่รอบๆ ในที่สุดเขาก็ได้ขึ้นไปถึงปลายบันไดเลื่อน ซึ่งก็ทำเอาเขาหอบหนัก จากนั้นก็ยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ แล้วหันไปมองผู้ชมที่ยืนอยู่เหมือนกับต้องการเสียงปรบมือ จากนั้นนะครับเขาก็เดินจากไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้คนที่ยืนดูอยู่ ได้แต่สงสัยว่าเขาทำไปเพื่ออะไรกันแน่ แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มันบ้ามากๆแล้ว พฤติกรรมในข้อต่อไปนั้นนะครับจะทำให้คุณเนี่ยสงสัยยิ่งกว่าเดิม ว่าคนบางคนนั้นมีวิธีคิดแบบไหนกันแน่ คนที่ทำตัวเหมือน เอ็น พี ซี ในชีวิตจริง เย็นวันหนึ่งที่สวนสาธารณะบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยผู้คนที่มาออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือเดินเล่น แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้นะครับกลับมีชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างทาง สีหน้าของเขานั้นเรียบเฉย ร่างกายขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง จู่ๆเขาก็เริ่มเดินไปข้างหน้าด้วยจังหวะคงที่ หันซ้ายหันขวาเป็นระยะเหมือนกับว่ากำลังตรวจตราสิ่งรอบข้าง บางครั้งเขาก็หยุดนิ่งแล้วก็ยืนจ้องไปข้างหน้า ราวกับว่ากำลังรอให้ใครสักคนนะครับกดปุ่มพูดคุย และเมื่อมีคนเดินผ่านเขาก็ขยับปากเหมือนพูดอะไรบางอย่างเบาๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา เขาทำซ้ำๆเหมือนกับว่าเป็นบทพูดที่ถูกตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ผู้คนนั้นก็เริ่มสงสัยและสังเกตเห็นหันมามองเป็นกลุ่ม บางคนนั้นก็ลองเดินเข้าไปใกล้เพื่อที่จะดูว่าเขาจะตอบโต้อะไรบ้าง และทันทีที่มีคนมายืนตรงหน้า เขาก็หันไปมองช้าๆ แล้วพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ยินดีต้อนรับสู่สวนสาธารณะ อากาศดีใช่ไหม ก่อนที่จะกลับไปยืนนิ่งเหมือนเดิมแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งบรรยากาศรอบข้างนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสงสัย บางคนนั้นก็ถึงกับแกล้งพูดตอบกลับไปว่าแล้วมีภารกิจอะไรให้ทำไหมในวันนี้ ซึ่งชายคนนั้นก็แค่พยักหน้าเบาๆ ก่อนที่จะเดินจากไปด้วยท่าทางเหมือนกับตัวละครในเกมที่หมดบทสนทนาไปแล้ว และนี่นะครับก็คือพฤติกรรมสุดพิลึกในที่สาธารณะที่ทั้งงง ทั้งฮาและบางครั้งก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับชีวิตว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ในที่สาธารณะที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจออะไรแปลกๆแบบนี้บ้างไหม หรือเคยเจออะไรที่พีคกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้นะครับ และถ้ารับชมคลิปนี้แล้วชอบใจ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ